เมืองปราสาทหิน ถิ่นภูเขาไฟ ผ้าไหมสวย รวยวัฒนธรรม เลิศล้ำเมืองกีฬา ดิฉัน นางภูลสวรรค์ลอยลม สตรีไทยดีเด่น พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สตรีมีบทบาทสำคัญต่อการพัฒนาระดับประเทศในหลายๆด้าน ท่ามกลางการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจและเทคโนโลยีที่ก้าวหน้า ปัจจุบันพบว่ายังมีสตรีอีกจำนวนมากที่ขาดโอกาสในด้านต่างๆ ทำให้ต้องเผชิญกับปัญหาความยากจนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ความยากจนเป็นปัญหาสังคมที่สำคัญเนื่องจากบั่นทอนความเป็นอยู่ของสตรี ซึ่งพบว่าสตรีมีฐานะยากจนมากกว่าบุรุษ เฉพาะในสังคมชนบท สตรียังขาดโอกาสในการเข้าถึงทรัพยากรทางเศรษฐกิจ การมีส่วนร่วมทางสังคม ความเคร่งครัดต่อบทบาทหน้าที่ที่สังคมกำหนด การมีภาระเลี้ยงดูครอบครัว ล้วนก่อให้เกิดภาวะความยากจนให้สตรีเพิ่มมากขึ้น ดิฉันในฐานะสตรีคนหนึ่งที่มองเห็นปัญหานี้จึงผลักดันให้เกิดการจ้างงาน สร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้แก่สตรีในชุมชน เพื่อลดการอพยพย้ายถิ่น ลดการเคลื่อนย้ายแรงงาน ทำให้สตรีมีโอกาสในการหารายได้ และมีเวลาดูแลครอบครัว เป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้ครอบครัวอบอุ่น ชุมชนเข้มแข็ง สามารถพึ่งตนเองได้อย่างยั่งยืน ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้เข้ารับรางวัลพระราชทานสตรีไทยดีเด่น และพร้อมจะส่งต่อแนวคิดและวิธีการเพื่อจะพัฒนาศักยภาพของสตรีไทยต่อไปค่ะ